สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับส่งงานติดตั้งชุดโช้คฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นใน โตโยต้า veloz นะครับ เปิดปิดที่4รูปแบบเลย อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ เปิดรูปแบบที่ 1 ก็จากรีโมทเดิมนะครับ กด unlock 3 ครั้ง 1 2 3 เปิดเป็นจังหวะนะครับ อย่ากดรัว ตอนนี้โพสต์ปลดล็อกนะ ประตูปลดล็อกมาแล้ว หูช้างกลางนะครับกระจกมองข้างกลาง ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้นะครับ แบบนี้ กดปิดจากรีโมทก็เช่นกันนะครับ กด unlock 3 ครั้ง 1 2 3 ถ้าเราเอาของมาเก็บนะครับ หรือมาเอาของโดยที่ยังไม่เดินทางนะครับ รอจนฝาท้ายปิดก่อนแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็กดล็อกรถด้วย เพื่อความปลอดภัยนะครับถ้ายังไม่เดินทาง เพราะว่าถ้าคุณไม่กดล็อกรถมันไม่ล็อกให้นะครับ ตำแหน่งที่ 2รถล็อกแบบนี้กุญแจเนี่ยเป็นแบบ keyless เราเก็บไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ มาอยู่ใกล้ๆกดปุ่ม ฝาท้ายก็จะเปิดให้แบบนี้เลย ชุดโช้คนะครับ เป็นโช้คไฟฟ้า เปลี่ยนแทนโช้คเดิมนะครับ เจาะร้อยสายข้างละ1รู ด้านหลังก็จะเป็นกร บนนะครับ แล้วก็สวิตช์ในเบ้าเติมตรงรุ่นตรงนี้กดปิด เหมือนกันครับ ถ้าเรายังไม่ได้เดินทางก็กดล็อกรถด้วยนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆทางขวามือ เซ็นเซอร์เท้านะครับ ทางแหล่งตรงซ้าย เตะเข้าไปปุ๊บ กดล็อกให้ฝาท้ายเปิด เวลาเราหิ้วของมาพลุงพลังนะครับ ไม่มีปุ่มไม่มีมือกดปุ่ม ก็ใช้เท้าเตะได้นะครับ แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ตัวนะครับ ต้องอยู่ใกล้รถอยู่ใกล้ตัวด้วย ทีนี้ ถามว่ามีเซ็นเซอร์เท้าอย่างเงี้ย เวลาจอดรถข้อควรระวังนะครับ คุณต้องล็อกรถทุกครั้ง ถ้าคุณไม่ล็อกรถเนี่ยหมาแมววิ่งผ่านเข้าเงื่อนไขเซ็นเซอร์นะครับ มันจะเปิดได้ แต่ถ้าเราล็อกรถไว้กุญแจห่างรถนะครับ หมาแมววิ่งผ่านไงก็ไม่ปลดล็อกนะครับ รวมทั้งตอนที่ล้างรถด้วย คุณต้องเปิดล็อกรถประตูทุกครั้งนะครับ ล็อกประตูทุกครั้ง โอเค ในตำแหน่งที่ 4 ก็จะเป็นสวิตช์ภายในรถนะครับ วิธีการใช้งานก็คือให้กดค้างนะครับ สวิตช์ตรงรุ่นแบบนี้เลย กดค้างครับ เพราะบางทีกดอย่างนี้มันไม่ทำงานนะครับ ต้องเป็นการกดค้าง ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้ ปิดเช่นกันครับ กดค้าง แบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าในโตโยต้า veloz ตรงรุ่นแบบนี้นะครับติดต่อนายเอกได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับหน้าร้านนายเอกอยู่ซอยทวีวัฒนา 9 ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มล้ม 18 ก็ได้ครับ งานติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายเก็บงานให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับ สนใจก็กิ้งก้างเข้ามา หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับและนัดวันติดตั้งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สะดวกสบายนะครับคันนี้มีเป็นคุณพ่อลูก2นะครับ มีลูกเล็ก2คนเพราะฉะนั้นต้องการ เปิดฝาท้ายบ่อยมากนะครับ เพื่อยก ตัวรถเข็นเด็กขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นการติดฝาท้ายไฟฟ้าก็จะสะดวกขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สนใจก็กิ้งกลางหาเอกได้ครับ 0819876286 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ